สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับเกษตรเมืองกรุงค่ะ ที่นี่กรุงเทพมหานครค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมวิธีการทำนาของเกษตรกรที่กรุงเทพมหานครค่ะ ว่าจะทำแบบไหนแล้วก็สะดวกสบายแค่ไหน เพราะว่าที่นี่ชาวเกษตรกรก็ทำนาหลายสิบไร่ถึงร้อยไร่เลยทีเดียวค่ะที่นี่จะทำข้าวเป็นระบบอุตสาหกรรมเลยค่ะ ทำข้าวเพื่อจำหน่าย แล้วก็เพื่อเป็น อาหารในครัวเรือนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ ก็เกษตรกรที่นี่ทำนาค่อนข้างเยอะค่ะ หลายไร่ หลายสิบไร่จนถึงร้อยไร่ค่ะ ก็ถ้าใช้แรงงานคนธรรมดาก็อาจจะล่าช้าหน่อยก็เลยต้องใช้โดรน ซึ่งเป็นเครื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ ตอนนี้กำลังหว่านเมล็ดข้าว แล้วก็ หว่านปุ๋ยก็จะใช้เครื่องโดรนเครื่องนี้ละค่ะ หว่านปุ๋ยเป็นอะไรที่นำสมัยมากๆค่ะ สุดยอดของเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ มาแล้วค่ะ ไปเติมพลังไปเติมเมล็ดข้าวมาแล้วมาแบบเต็มพิกัดเลยค่ะ แบบแข็งแรงบึกบึนเลย เครื่องโดรนก็จะทำงานโดยโปรแกรมอัตโนมัตินะคะ ก็เป็นอะไรที่อัจฉริยะมากๆ ตอนนี้ก็พลขับก็อยู่นู่นค่ะ ประมาณครึ่งกิโลได้ก็ปล่อยแค่โดรนมาค่ะ เพราะว่าโดรนก็จะทำงานตามโปรแกรมค่ะ เทคโนโลยีที่ ทันสมัย ของเมืองไทยเราก็ไม่แพ้ ชาติไหนๆเหมือนกันค่ะ หว่านข้าวหว่านปุ๋ยหรือจะฉีดฮอร์โมนพืชก็ใช้โดรนเครื่องเดียวจบครบที่เดียวเหมือนกันค่ะ เกษตรกรที่นี่ก็ถ้าทำนาหลายสิบไร่หลายร้อยไร่ก็จะใช้ เครื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะเป็น กระบวนการการทำนาทำไร่ เพื่อที่ง่ายต่อการจัดการแล้วก็ทันการทันเวลาค่ะ เพราะว่าได้ทำหลายร้อยไร่ ไปแล้วค่ะ ไปรับข้าวเปลือกอีกแล้ว มาอีกรอบแล้วค่ะ
ตอนนี้กำลัง หว่านข้าว ก็จะมองไม่เห็นเมล็ดข้าวค่ะ แต่ตา ที่อยู่นอกคลิปก็มองเห็นอยู่ค่ะ แต่ในคลิปก็ อาจจะมองไม่เห็น เพราะว่าก็อยู่ค่อนข้างไกลโดรนนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราก็ใช้ ระบบซูม เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ เพราะว่าเผื่อมีอะไรผิดพลาด ก็จะเกิดอันตรายได้ สุดยอดเทคโนโลยีค่ะ เครื่องนี้ก็หลักแสนค่ะ จะมีราคาประมาณ สามแสน สี่แสน ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน ถึงล้านค่ะ เครื่องเดียวก็สามารถทำเงินได้เยอะแยะต่อวันเลยค่ะ ก็ชาวนา ชาวเกษตรก็ สะดวกสบายในการทำไร่ทำนาด้วยค่ะ ก็ดีสำหรับชาวเกษตรกรที่ทำ พืชหลายไร่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อได้ชมการทำนาของชาวเกษตรกรที่กรุงเทพมหานครค่ะซึ่งได้ทำด้วยเครื่องที่ทันสมัยค่ะเป็นเครื่องจักรกลที่ทันสมัยสำหรับเกษตรยุคใหม่ค่ะที่นี่ก็จะทำ สะดวกสบายนิดนึงค่ะเพราะว่าที่นี่ก็ชาวเกษตรกรได้ทำนาหลายสิบไร่หลายร้อยไร่ค่ะก็ไม่ไหวที่จะจัดการด้วยแรงงานคนค่ะเพราะว่าก็จะทำให้เสียเวลาเนิ่นนานด้วยไม่ทันการค่ะเพราะว่าที่นี่ก็ทำนาประมาณสามครั้งต่อปีค่ะเพราะว่าระบบการทำนาที่นี่ก็จะเป็นระบบอุตสาหกรรมทำเพื่อจำหน่ายให้เป็นรายได้ในครัวเรือนแล้วก็ที่เหลือเก็บไว้ใช้เป็นอาหารให้แก่ครัวเรือนค่ะก็วันนี้ก็ คลิป วิดีโอสาระน่ารู้ของเกษตรเมืองกรุงก็ขอนำเสนอท่านผู้ชมแค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาชมเกษตรเมืองกรุงจะทำนาแบบ วิถีคน เก่าก่อนค่ะสมัยปู่ย่าตายายของเราเดี๋ยวคลิปหน้ามาชมกันค่ะว่าเกษตรเมืองกรุงคนนี้จะทำนาด้วยวิธีไหนอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ